สวัสดีค่ะ
อะไรเนี่ยเพิ่งตื่นเหรอ
ใช่สิคะพี่เมย์ พี่เมย์ไปไหนอะไปงานแต่งเหรอ
พี่ไปงานแต่งตอนเย็นแต่ช่างหน้าเขาให้คิวพี่ตอนเที่ยง
อ๋อเหรอ
วันนี้เนี่ยแต่งมา2 ชั่วโมงแล้วยังไม่เสร็จเลยเธอ
ใช่ปะเนี่ย
คิดว่าเธอแต่งหน้าเสร็จก่อนฉัน
ใช่ไหมมีความไหม
ใช่ ถามเรื่องว่าเดี๋ยวไปไหนกัน
ฮะ
นี่ทำอะไร
วันนี้ไลฟ์งานค่ะตอนเย็นไลฟ์ขายของ
นอกจาก
มาไหมวันไหนมาไหม
เอามาสอนหน่อยอยากเล่นด้วยอ่ะอยากเล่นด้วยเบื่อมากเลยอยู่บ้านไปเล่นบ้าน
ยังไงอยากขายของแบบในเนี่ยเหรอ
เอาขอไปเป็นลูกกระจอกอยากเล่นด้วย
ใครจะกล้าเอาพี่เมย์มาเป็นลูกกระจอกคะ
ฉันอยากเล่นด้วยฉันเบื่อฉันอยากเล่น
ได้ ไว้มันเดี๋ยวนะหนูมีไลฟ์อีกวันไหนนะ
มีวันไหนพี่ไปเล่นด้วยจริงๆนะพี่ไม่ได้พูดเล่น ไปเล่นด้วย
เดือนหนึ่งหนูไลฟ์รวมแบรนด์ประมาณสัก 2-3 รอบ วันนี้ไลฟ์รวมแบรนด์
อ๋อรวมแบรนด์ รวมหลายๆอย่างเหรอ โอ๊ยแต่ว่าอันนี้ผลิตภัณฑ์เขาจ้างเราแล้วพี่เข้าไปเขาจะโอเคเหรอ
เขาเป็นรวมแบบรวมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อรวมๆนี่ถ้าเขาไปเล่นแบบขำๆอ่ะ
ใช่ดิ
ไม่ได้เอา
ไปไลฟ์คารินที่สยาม
อ๋อเหรอ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวไปเล่นด้วย ส่งเดี๋ยวเราคุยกัน
ได้
แล้ววันไหนเดี๋ยวพี่ไปเล่นด้วยแล้วเดี๋ยววันไหนมาเล่นบ้านพี่
ไอ้ลากออกจากบ้านนี่ยากหน่อยนะคะ
ลากออกจากบ้านฉันจะลากเธอออกจากบ้านจะลากพี่พีชมานี่ด้วย
พี่แชมป์โทรหาหนูทุกวัน
คนนั้นมันว่างมันเหงา
พี่แชมป์แบบตามงานกับหนูตลอดเวลา
เมื่อวานวันวาเลนไทน์อ่ะมันยังพยายามจะเอาพี่กับบิ๊กอะไปรวมกับนางแบบบ้าปะวะแบบเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น มา ตอนนี้มีสองคู่แบบวันวาเลนไทน์ทำไมไม่อยู่กันคู่เดียวทำไมต้องอยู่สองคู่งงมาก
หนูก็ลากเพื่อนเอานะ
หรอ
ใช่ลากเพื่อนไปด้วย
แต่บ้านพี่ก็คือมัดรวมเพราะว่าบ้านเนี้ยสามพี่น้องเขาเกิดเดือนเดียวกันก็เลยเอาวันเกิดมารวมกับวาเลนไทน์เมื่อวานก็เลยกลายเป็นสี่คู่แล้วจ้างเชฟโอมากาเสะมา
เอาเลิศนะจบ
จบเลย
เลิศ พี่โอเขามีคิวว่างด้วยเหรอคะพี่เมย์
เขามีคิวเพราะว่าเขาไปสายทุกงานจนไม่มีใครจ้างแล้ว
ว้ายตายแล้ว ว้ายแรงมากว้ายแรงมาก ช่วย support พี่โอหน่อยได้ไหมคะ support พี่โอหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะ
ถึงอ่ะ
เดี๋ยวฉันไปเล่นด้วยเดี๋ยวฉันเอาโอแฮร์ไปด้วยแล้วไปนั่งทำผมเราระหว่างไลฟ์
ได้
ปกติ
ถามถ้าหนูไม่ตอบก็ถามพี่พีทได้เพราะว่ามีคิวไลฟ์ตลอดเกือบทั้งเดือนอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปเล่นด้วยเดี๋ยวไปเล่นด้วยเพราะเบื่อ
แต่บ้านหนูก็จะแบบไม่มีที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยนะพี่เมย์
ไม่เป็นไรฉันชอบตอนเด็กๆเวลาปิดเทอมอ่ะแม่ชอบพี่ไปบ้านอาม่าซึ่งอาม่าเป็นร้านขายยาแล้วมันก็จะมีรังยาก็จะเล่นซ่อนแอบสนุกมาก
แบบสมถะเวอร์
ก็เห็นแล้วแล้วบ้านแก้มบุ๋มก็ประมาณสนุกมาก
ได้สิ เดี๋ยวว่าเมื่อไหร่เดี๋ยว ขายของอะไรเงี้ยอันไหนขายได้หนูไม่ติดเงี้ยก็เอามาแทรก มาแซมขายด้วยกันได้อยู่
มาเดี๋ยวไปเล่นด้วย
ก็เข้ามาเป็นช่วงไง
ได้เลย เมื่อไหร่จะท้องมาท้องพร้อมกันนะ
หนูมีแผนอยู่ แต่เป็นความลับ
อ๋อเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
ได้
โอเคโอเค
ค่ะ
ไปจ้ะ
พี่โอบ๊ายบายนะคะ ช่วย support ช่างผมชื่อโอได้ไหมคะ แล้วหนูเอาออกไงอ่ะ แย่ละ
เออฉันทำไม่เป็น
อ่ะ
ทำไงอ่ะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งออกเดี๋ยวขอแอดไว้ก่อน แก้มบุ๋ม
ใช่เพราะว่าอันนี้มันเป็นช่องสำรองหนูเพราะว่ามันชอบปิว
โอเคโอเคได้
อ๋อนี่ไงบ๊ายบาย